ป๊าดทุกคนเห็นหมอกกันไหมคะ หลังจากฝนตกแล้วหมอกก็ขึ้นมาโอ้ my god เย็นสบายบรรยากาศโคตรดีเลยเย้โอ้ยทุกคนหมอกหมอกหมอกเขาเป็นคนที่เห็นหมอกบ่ได้เลยพี่น้องสะอื้นสะออน <laughs> ก็สูดบรรยากาศให้เต็มปอดของเรา <laughs> นู่นเลยแม่นบ่นี่เฮ้ย ข้างหน้าเราเจดีย์ข้างหน้าเราใช่ไหม ห้ามนำลอตเตอรี่มาขายภายในวัด
อ๋อ จะมาซื้ออยู่
ดีแล้วเพิ่นบ่ให้เล่นอบายมุข <laughs> ทุกคนเจอแล้วค่ะข้างหน้าเลยฮอดหน้าวัดเพิ่นแล้วเด้อค่ะ ทุกคนเฮานั่งไสนี่นั่งหลังติขึ้นนั่งนะไอ้แล้วสิพาขึ้นเขาล่ะ ขึ้นข้างบน เอารถมาจอดไว้แล้วก็ขึ้นเป็นรถสองแถวนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยทางขึ้น
โอ้มันเสาทางมืน
ฮะ
ทางมืนมาเสาเลยดอก
บ่
โอ้ค่อย
รถตกก็จะมืนเลย
ค่อยๆขึ้นเด้อมันลื่นบ่ฝนตกซ้ำนี่ลื่นดีๆเนาะ
อืมมันเสาคือไปรับอาจารย์เอ้าทำเป็นอย่างนี้ล่ะ
<laughs> โอ้ มันลื่นปัดเลย
คือไปรับอาจารย์บินบัต
อาจารย์นั่นเพิ่นนั่งอยู่หั่นน่ะนะ
ครับเหนือเจ้าวาดมัน
อ๋อบ่ค่ะ
ขึ้นเฮงวันนี้กำลังหันนี่
อืม แม่นจ้ะค่อยๆไปเอา
มือโมไซค์กันหน่วยได้เอาห้องมาครับเอาเดี๋ยวโมไซค์อ่ะ
แม่
ขาหัก
อันนักท่องเที่ยวน่ะจ้ะ
ครับเอาห้องมาครับผมอยู่ตัว
เอ้า เพิ่นให้เอาขึ้นอยู่ติ
ให้ขึ้นโมไซค์บอกรถกระบะขึ้นเลยรถจีบไม่อยากขึ้นอันตราย
อืม อืม จ้า
ขาลง
อืม โอ้ ทางขึ้นก็จะชันๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ถึงวัดแล้วจ้ะพี่น้อง ถึงข้างบนแล้ว โอ้ ชันชันเด้อพี่น้องเอ้ย ชันคักชันแหน่ไปพี่น้อง เราขึ้นไปดูกันเลยกะแนะนำถ้าเราบ่ชำนาญก็เอารถจอดไว้ข้างล่างเด้อจ้ะพี่น้อง เอารถจอดไว้ข้างล่างนั่งรถสองแถวขึ้นมาเอาเด้อเพิ่นสิมีรถสองแถวของทางวัดคอยบริการอยู่พี่น้อง ถ้าคนหลายก็สิ คนละยี่สิบบาท แต่ของเรามีสองคนเราก็เลยเหมาขึ้นมาเลยร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เพิ่นก็สิจอดรอเราก่อนเนาะ งามเด้อพี่น้อง เพิ่นเปิดแปดโมงครึ่งจ้ะ วัดเปิดแปดโมงครึ่งเด้อนี่อ๋อยใส่กางเกงขาสั้นพี่น้อง ก็ต้องเปลี่ยนกางเกงของทางเจ้าหน้าที่ โอ้ เอาเสื่อออก อืม แล้วก็จะเดินขึ้นบันไดขึ้นไปนะครับ สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ผู้สุคนเมื่อนี้ยายติ๊กก็มีโอกาสได้พาพี่พาน้อง พี่น้องย่างขึ้นบันไดเมียข้างบน สวยงามมากเลยค่ะ ไปไปดูข้างบน ไปดูข้างในนำกัน เป็นวิวเลย ข้างในเป็นวิว วิวภูเขา จ้า เนาะผ้าไตรเนาะ สวยมาก ของพี่เอาสองชุด
ใจอยู่ที่ตู้ ทั้งสองชุด ถือผ้าไตรเวียนรอบองค์พระก่อนสามรอบนะคะ ส่วนรูปภาพพระนอนให้นำกลับบ้าน
ค่ะขอบคุณ
เวียนเริ่มไปทางฝั่งพระเศียรนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหมสวยไหม นี่เราก็ บูชาผ้าไตรนะคะทุกคนค่ะผ้าไตรนี้เราก็จะเวียนเวียนซ้าย เวียนซ้ายสามรอบแล้วก็ขอพรแล้วก็ตรงนี้คือน้องให้ เอาไว้ไปบูชาสักการะ ไป ให้ ลูกหลานชาวไทยให้ อืมลูกหลานดีลูกหลานได้มาเห็น ลูกหลานอยากมาแต่โดนๆมีโอกาสได้มาแล้วมื้อนี้ โอ้ของ ภาพแกะสลักงามงาม ไปกันเลย วนสามรอบนะคะทุกคน จากไหว้ขอพร เพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาเบิ่งบรรยากาศด้านนอกเนาะพี่น้อง มาดูวิวค่ะพี่น้อง วิวสวยมากเลย ตีฆ้องพี่น้อง เมื่อตะกี้ตีระฆังอันนี้ก็ตีฆ้อง ดังมาคือกัน ให้สื่อเสียงลูกหลานกึกก้องกังวานไปในทางที่ดี บรรยากาศด้านล่างค่ะทุกคน ภูเขาก็จะมีหมอก หมอกสวยงาม เฮ้ย ข้างล่างแม่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย มันงามคักแน่แท้ เทือกเขาภูพะนังสปปลาว อันนี้ อำเภอสังขะจังหวัดหนองคาย วัดผาตากเสื้อหนองคาย เทือกเขาภูพาน น้ำตกยูงทอง วัดป่านาคำน้อย เพิ่นเป็นเขตชายแดนติดกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะมาติดทางอำเภอสังคม มาทางวัดผาตากเสื้อ ไป ทุกคน
เป็นเหวจน
เบื้องด้านล่าง ข้างล่างเป็นเหวนะคะทุกคน เป็นเขาเป็นเหว โอ้ยหน่อใหม่ไหม ขึ้นแท่งขึ้นมาบักหลายเลยเพิ่น ว้าว บรรยากาศช่วงเช้าก็สดชื่นอยู่ค่ะทุกคน ช่วงบ่ายนี่ถ้าแดดออกก็สิร้อนอยู่เด้ <laughs> ช่วงเช้านี่คนยังมาไม่เยอะนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็ได้กราบสักการะ ปู่เพิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องบัดนี้เราก็จะขอตัวเดินทางกลับลงไปข้างล่างก่อนเนาะค่ะ อ่า พอดีเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นพาเราขึ้นมาเพิ่นสิว่า เพิ่นว่าสิพาเราไปเจดีย์แต่บ่รู้ว่าเจดีย์อยู่ไสนะ หรืออาจจะบ่ได้ไปก็บ่รู้กัน เราต้องรอลงไปเบิ่งก่อนว่าเลาสิพาไปไสเนาะพี่น้องนะ ไปค่ะ ติดตามตอนต่อไปกันได้เลย ตอนนี้ก็ขาลงแล้วนะคะทุกคน ระมัดระวังเด้อ <laughs> ตอนขาลงก็จะชันๆหน่อยนะคะทุกคน เขาขึ้นมาก็จะชันๆ ถ้าใครไม่ชินทาง
เสือบอยู่รถทัวร์มันลักขึ้นมา
โอ้ย คือกล้าขึ้น
มันลักขึ้นมาบัดเดี๋ยว
ขึ้นบ่ได้บัดนี้
มันมามันแบบมาลงนี่แหละมันลงบ่ได้บัดเนี่ย
อ่า
ปาดขี่สั้นๆล่ะ ยังดับยังดับอยู่บัดเนี่ยโอ้ย
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คือ
ได้หาใหม่มาหนุนรองหลังเลย
โอ้ <laughs>
ให้มันสูงขึ้นไม่แรงขึ้นแล้วไม่ ไอ้รถ
เออ
นั่นโอ้ย
จั่งใดคือบ่ติดต่อเจ้าหน้าที่คือบ่ถามเพิ่นเบิ่ง
ค่อยๆระมัดระวังนะคะทุกคน ถ้าผู้ใดบ่ชินทางก็
มันลักขึ้นมาแล้ว
ขึ้นกับมากับเจ้าหน้าที่นะคะทุกคนให้เจ้าหน้าที่เพิ่นพาขึ้นมา
ยังยากผมคือเก่าบ่เนี่ย
อ่า
อืม
เดี๋ยวเราเอารถมาครับออกแขกลงไปให้อีกโอ้ยมันเฮ็ดยากเนาะ
อืม ขึ้นแล้วก็ลงบ่ได้ <laughs> สั่นเด้อพี่น้องสั่นสั่น
มือก็ขึ้น มือก็ขึ้นมาฮอดนี่
ครับ
บ่ได้รถขึ้นบ่ได้บ่เนี่ยกลับรถก็กลับบ่เป็นบ่เนี่ย
จ้ะ อืม
ผมก็ต้องได้เอารถมาจอดนี่เอารถลงไปให้นี่ยากถึงเอารถเจ้าของบ่เนี่ยโอ้
โอ้
ย
ย
ละมัดไป
<laughs> มีทุกอย่างเลย
เออทุกอย่างคน
อืม
ถามเจ้าหน้าที่เจ้าถิ่นเพิ่นก่อนเลย
อืมอันนี้ไปไปทางไหนจ้ะนี่
ว่าเจดีย์
กี่ดี
อ๋อ เจดีย์อ๋อ อันนี้เราก็สิพาเราไปกราบสักการะพระธาตุเจดีย์เนาะพี่น้องนะ เบิ่งอันจ้าพี่น้องอันกอไผ่ ขึ้นเต็มคือสิบ่อึดหน่อไม้กินเนาะนี่เนาะ
บืดดอกย้ำหน่อไม้ <laughs> บืดกินหน่อไม้ล่ะ
<laughs> บ่อึดกินเลยล่ะติ
อืมจังไงก็ใบมะเขียวนี่ก็ได้กินแล้วนะ
จ้า
อากาศดีเนาะ
อืมบรรยากาศดี ทุกคนเนาะเจดีย์เพิ่นแยกมาทางนี้นะคะ ทุกคน
วันที่สิบแปดกรกฎาคมสมโภช พระไอ้เนี่ยอยู่อยู่สิบแปดพระเขาอยู่นี่นี่
ก็ได้ติ
พระธาตุเพิ่นค่ะทุกคนสาธุ
ก็ถึงไปหน้าห้อยปะ
ยกมือไหว้อยู่นี่แหละ หิวข้าว <laughs> หิวข้าวแล้วค่อยสั่น สาธุเด้อ มื้อนี้ลูกหลานเมื่อยเมื่อยลูกหลานสั่นเทิงบ่ทันนอนอยู่ บุญลูกหลานถึงนี่ กราบขอพร สักการะพระธาตุเด้อ อันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็พาเฮามาอั่น พระเจดีย์เนาะจ้ะบัดที่นี่ บันไดขึ้นสูง เฮาเมื่อยนะพี่น้องรู้สึกว่าเหนื่อย กะเทิงหิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวเทิงบ่ทันได้นอนหมดคืนนะพี่น้องเพราะว่าเฮาเอางานมาลงอยู่แถวนี้ยังบ่ทันได้นอนเนาะ
เออ
ก็เลยสิบ่ได้ขึ้นเด้อพี่น้องก็เลยพากันไหว้ขอพรเพิ่นอยู่นี่รอบหน้ายังสิมากราบสักการะเพิ่นใหม่นะจ๊ะเนาะ
รอบหน้า
<laughs> ไป มันยางขึ้นบ่ฮอดวิน
<laughs>